สวัสดีครับ เอฟ ซี ตอนนี้เอกกี้ ซี ยู นะฮะก็ มาถึง จุดหมายปลายทางที่จะมาในวันนี้และ เอฟ ซี ก็มาหาอาหารนะครับให้กับเด็กๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้จะได้อะไรกลับไปรับประทานนะ เอฟ ซี ว่าแล้วผมก็ลุกเข้าไปเลย เอฟ ซี เข้าไปข้างในกันก่อน ฝนตกลื่นนะฮะ ลื่นลื่นลื่น บุญบั้งไฟเดือนหก นี่ครับ เอฟ ซี ผมมายังร้านค้าที่ผมจะต้องซื้อ นั่นคือ นี่ฮะ ซื้อเนื้อหมูเนื้อกระดูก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  เอากระดูกหมู ซี่โครงหมู นี่ฮะเนี่ยซื้อซี่โครงหมูกิโลละร้อยสี่สิบสองบาท ถูกมากนะครับถูกมากเลย เดี๋ยวขอ ขอหยิบก่อนนะครับ เอฟ ซี แต่ขณะเดียวกันผมก็เจอแม่ค้าจะเอาไก่ไปกิน
กินบนบก
<laughs> กินบนบก ตัวเจ้าบ้านนี่
โลละเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทตัวนี้ประมาณกิโลนี่
แพงนะ ประมาณโลเกือบสองโล
เกือบสองโล ประมาณร้อยกว่าบาท
เออร้อย
ก็ไม่แพงเนาะ เออ
เห็ดหอยสตูข้าวมันไก่
เอาตู้ข้าวมันไก่ใช่ไหม
ใช่
จะเอาตัวนี้มาไปขายบ่ หรือว่าอ๋อ
แยกชิ้นส่วน
แยกชิ้นส่วนใช่ไหม
แต่เจ้านี่ไปโชว์
เอานี้ไปโชว์ใช่ไหม
โชว์
ตกร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยก็ถือว่าโอเคอยู่เลย
เออ
เนาะ
อืม
เออเห็นไหมครับระหว่างที่ว่าจะเก็บหมูก็เห็น
ไก่เอามาถุงมาจะใส่ไหม
เอาซี่โครงหมู ไม่ไม่ผมเจ้าจะเอาบ่
บอก
<laughs> ผมจะเอาซี่โครงหมูเออผมหยิบมาเอาซี่โครงหมู
เอาไปค่ะ
นี่ เอฟ ซี ไปไปเอาซี่โครงหมูก่อนนะฮะ หยิบหยิบก่อนเลยเมื่อกี้ยังไม่ได้หยิบลืมเลย กระดูกหมูกระดูกหมู เอาไปต้ม นี่ก็จะเป็นสันในไก่ใน เอฟ ซี ก็กิโลละเจ็ดสิบห้าบาทเดี๋ยวผมก็จะเอาสันในไก่ไปเพิ่มแช่ตู้ไว้ให้กับเด็กๆนะ เอฟ ซี ก่อน ไก่สดๆ สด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  ปึ๊บ เอาไว้แช่ตู้ไม่ต้องซื้อเยอะเพราะว่า มันมันอยู่ใกล้แล้วก็มันเก็บไว้ กลัวมันจะเสียเก็บไว้นานเกิน กะว่ากินพอดีหมดแล้วก็ เนี้ยผมได้หมูไก่ไส้กรอกจบ ปิดตู้นะครับเดี๋ยวไปจ่ายเงินก่อนนะครับ เอฟ ซี เพิ่มน้ำมันพืชน้ำมันพืช <laughs> น้ำมันพืชขวดหนึ่ง สี่สิบสี่บาท อึ๊บ เป็นผู้ชายจ่ายตลาดนะผมวันนี้ เอฟ ซี รอจ่ายเงินก่อนคราวนี้ และแล้วผมก็ได้ของมาแล้วนะครับ เอฟ ซี มีหมูสามชั้น มีสันในไก่แล้วก็ ไส้กรอกสองแท่งน้ำมันหนึ่งขวด ทั้งหมดก็เป็นเงิน นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย โอ้กล้องไม่โฟกัส เอฟ ซี สอง สองร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับสองร้อยเก้าสิบหกบาท โอ้น้ำมันขวดละสี่สิบสี่บาทแล้วก็ สันในไก่ ห้าจุดเจ็ด กิโลเอ้ย ศูนย์จุดห้าเจ็ด สี่สิบห้า บาท ซี่โครง หนึ่งจุดหนึ่ง กิโล หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทแล้วก็ ไส้กรอกสองอันอันละยี่สิบนะครับ ก็รวมเป็นเงิน สองร้อยเก้าสิบหก บาท เอฟ ซี นะครับ นี่ฮะได้แล้วเดี๋ยวผมจะเดินทางไปต่อแล้วนะครับ เอฟ ซี ขอเก็บของก่อน ห้อยหน้ามอไซค์ก่อนพี่น้อง อ้าว โอเคฮะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย